ช่วงนี้ก็จะมีดอกไม้สวยๆนะคะทยอย บ้านไม้ข้างในหอมหอม เดินมาดูฝั่ง Kind of smell like a smell good
สวัสดีค่ะทุกคนช่วงนี้นะคะที่สหรัฐอเมริกาอากาศดีค่ะ เพราะว่าเป็นฤดูใบไม้ผลิดอกไม้ก็เริ่มทยอยออกดอกนะคะ ต้นไม้ก็เริ่มทยอยผลิใบค่ะ พามาชมบรรยากาศของสวนพฤกษศาสตร์นะคะ Winkle Botanical กันอีกครั้งนะคะ วันนี้มาดูกันว่าดอกไม้ที่นี่เนี่ยเริ่มผลิดอกออกใบกันมากมายสักเท่าไหร่นะคะ
ดอกของเขานะคะลักษณะเหมือนดูจะคล้ายๆดอกมะเฟืองบ้านเรา
ดอกไม้ชนิดนี้เขาก็มีชื่อว่า Red Bud นะคะ ก็จะมีถิ่นกำเนิดอยู่ในทางอเมริกาเหนือแล้วก็ทางอเมริกาตะวันออก ตั้งแต่มิชิแกนตอนใต้ไปจนถึงเม็กซิโกตอนกลางค่ะ ต้น Red Bud นะคะ ต้นไม้ชนิดนี้เนี่ยยังเป็นต้นไม้ประจำรัฐโอคลาโฮมาอีกด้วยนะคะ ลักษณะของดอกและสีเนี่ยจะคล้ายๆกับดอกมะเฟืองบ้านเราเลยเนาะ แต่ว่าตอนนี้เขายังบานไม่เต็มที่นะคะ ถ้าบานเต็มที่เนี่ยเขาจะสวยกว่านี้
ช่วงนี้ก็เป็นฤดูสปริงนะคะ ฤดูใบไม้ผลิ ดอกไม้ก็เริ่มทยอยออกดอกกันนะคะเนี่ยจะเห็นว่ามีดอกไม้ชนิดนี้นี่อยู่ทั่วไปเลยที่สวนแห่งนี้นะคะเนี่ยดอกขาวๆนั่นอีก อากาศดีค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นอะไรก็ไม่ทราบนะคะ
ดอกไม้อีกชนิดหนึ่งค่ะ ไม่ทราบว่าชื่ออะไร เราก็พยายามจะก้มลงไปนั่งยองๆไปถ่ายนะคะ แต่ว่ามันติดกับท้อง 5 เดือนนะคะ มันก็เลยภาพทุลักทุเลอย่างนี้นิดหน่อยนะคะ
Of cherry, but not Japanese Thai, darling. It's local must be.
วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะคะ คนที่ว่างเขาก็พาครอบครัวมาเดินเที่ยวมาเดินเล่นกัน วันนี้โชคดีหน่อยค่ะที่เขาได้เปิดน้ำตกให้ดูนะคะ ปกตินี่ก็จะปิดเอาไว้ ค่าเข้ามาเดินเที่ยวในสถานที่แห่งนี้ก็ฟรีนะคะ ใครจะเข้ามาก็ได้ นี่แหละค่ะเป็นสถานที่ที่เรา มาเดินหาเห็ดแล้วก็มาเดินพักผ่อนหย่อนใจนะคะ มาออกกำลังกายอะไรของเราไปเรื่อย
Oh, really?
ถ้าเราอยู่ถ้าเราว่างนะคะ เราก็จะออกมาที่นี่กัน
You sure?
มาหลายๆครั้งนะคะ บ้านไม้หลังนี้เนี่ยไม่เคยได้เข้าไปสักที เพราะว่าเขาปิดประตูเอาไว้ค่ะ แล้วแต่บางโอกาสนะคะ ถ้ามีกลุ่มนักศึกษากลุ่มเด็กนักเรียนนะคะ มาขอใช้บริการใช้พื้นที่ในการทำกิจกรรมอะไรเขาก็จัดตั้งกันมาเป็นกรุ๊ปๆนะคะ มาใช้พื้นที่แห่งนี้เนี่ยบางทีเขาก็เปิดให้นักศึกษานะคะ เข้า
Kind of smell like a smell wood, I think.
มาใช้ห้องน้ำ แล้วก็มาใช้พื้นที่แห่งนี้นะคะ เดินเข้ามาใน บ้านไม้เนี่ยโอ้ยกลิ่นไม้เนี่ยหอมมากๆเลย นี่แหละค่ะบรรยากาศภายใน
หอมดี
Yeah, it's a fireplace.
smell nice นะ
บรรยากาศเป็นบ้านฟาร์มเฮาส์นะคะ ข้างในนี่ก็จะมีกลิ่นอ่อนๆของเนื้อไม้นี่หอม เตะจมูกเลยค่ะ เตาผิงเตาไฟนั่นก็ใช้ได้นะคะ พนักงานก็บอกว่าเราเนี่ยสามารถใช้ห้องน้ำได้นะ แต่ว่าเขาเกรงใจนะคะ เพราะว่าเราก็ยังไม่ได้อยากจะเข้าห้องน้ำ
The Wood House บ้านไม้นะคะ บ้านไม้ข้างในหอมหอม เดินมาดูฝั่งระเบียงทางนี้ ระเบียงกว้างเลยค่ะ เขามีสองชั้นนะคะ ข้างในเดินเข้าไปเนี่ย กลิ่นของไม้เนี่ยหอมหอม ช่วงนี้ก็จะมีดอกไม้สวยๆนะคะ ทยอยออกดอกกันสีสันสวยงามเลยค่ะ ฤดูสปริง นี่ก็บรรยากาศของสวน Winkle Botanical นะคะ
ช่วงนี้นี่จะมีดอกไม้บางชนิดเท่านั้นค่ะที่บาน ต้นไม้ใหญ่นี่ก็จะเริ่มทยอยผลิใบออกมาก็ยังไม่เยอะนะคะ แต่หลังจากนี้ไปเนี่ยก็จะเริ่มทยอยออกดอกออกใบกันออกมา แล้วสถานที่แห่งนี้เนี่ยจะปกคลุมไปด้วยสีเขียว แล้วก็สี สวยสดงดงามของดอกไม้สายพันธุ์ต่างๆนะคะ ตอนนี้นี่ที่เราเดินกันอยู่นี่ประมาณบ่าย 3 โมงเลยโอ้โห อากาศเนี่ยแดดจ้าเลยค่ะ เราต้องถอดแจ็คเก็ตเดินเลยเพราะตอนเช้าๆนี่มันจะเย็น แต่พอออกมาเดินนะคะ มันร้อนเฉพาะตอนกลางแจ้งอย่างเงี้ย
If you want me to carry your coat, I can put it in my backpack.
บรรยากาศช่วงนี้ก็ยังไม่มีอะไรมากนะคะ เราก็ตั้งใจมาดูว่าจะมีเห็ดที่ออกดอกบ้างหรือยัง แต่ก็ยังไม่มีค่ะ มีแต่เห็ดไอ้ชนิดนี้นะคะที่ อันลักษณะดอกแข็งๆ แล้วมันก็อยู่กับตอไม้นี่มาตั้งนานแล้วค่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมคลิปนี้เป็นเพียงคลิปสั้นๆนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ